สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องแม่หมอลิลลี่นะคะ Device Tarot by แม่หมอลิลลี่นะคะ ก็มาทำคลิป Pick a card อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้แม่หมอทำในหัวข้อคอนเทนต์เกี่ยวกับความรักที่ว่า รักแท้หรือแค่มาหยอกเล่นนะคะ โอเค รักแท้หรือแค่มาหยอกเล่นวันนี้ก็มีสามกองไพ่ให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และก็กองที่สามนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะอธิษฐานและเลือกกองไพ่ที่คิดว่าเป็นเรื่องของคุณนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แต่แม่หมอคิดว่าถ้าคุณได้มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของเราตรงกัน เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณนะคะ ถ้ากองที่หนึ่งนะคะ พลังงานไม่ตรงก็ให้ดูเลือกกองที่สองหรือกองที่สามแทนเนาะโอเค แล้วก็ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยละกันเนาะ โอเค รักแท้หรือแค่หยอกเล่นนะคะ คอนเทนต์วันนี้นะคะ คลิป Pick a card รักแท้หรือแค่หยอกเล่น โอเค สำหรับกองที่หนึ่งนะคะทุกคนนะคะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งดีกว่านะคะ หัวข้อวันนี้ก็เกี่ยวกับความรักอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามาในหัวข้อที่แบบ อืม น่าคิดเลย รักแท้หรือแค่มาหยอกเนาะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังหรือแค่หยอกกันเล่นเนาะ มาดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งดีกว่า แน่ เกือบกระจายไปละ โอเค นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอ นั่น ทำหล่นไปแล้วหนึ่งใบ คือไพ่ใบนี้มันอยากออกอะค่ะ ตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง แม่หมอ ไป นี่กาวไว้เท้า โอ้ my god คือมุดไปหาใต้โต๊ะทุกคนขอโทษ น่าดู ใบที่สอง สี่ไม้เท้า โอเค เป็นตัวตนของคุณนะคะ Death and Rebirth ใบที่สี่เป็นแบบไม้เท้า ตัวตนหรือพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมาดูกันค่ะ แม่หมอเลือกห้าใบแล้วก็ใต้สำรับเนาะ โอเค เป็น King of Cups ใต้สำรับเป็น King of Wands ราชาถือไม้เท้านะคะ คุณเป็นคนที่มีทั้งบุคลิกที่มีความแบบเสน่ห์ดึงดูดนะคะ แม่หมอมองเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนนะคะ เพศตรงข้ามนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือดึงดูดหนุ่มๆเข้ามา ถ้าเป็นผู้ชายก็ดึงดูดสาวๆขึ้นมานะคะ นอกจากคุณจะเป็นคนที่เซ็กซี่แล้วนะคะ คุณก็ยังมีความโรแมนติกในระดับหนึ่งนะคะ แม่หมอมองว่าคุณทำงานด้านการสื่อสารนะคะ หรือไม่ก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใช้การทำงานส่วนมากนะคะ เกี่ยวกับ ออนไลน์ โซเชียล เออ หรือไม่ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ชอบ ชอบพูดอะค่ะ วิทยากร ไลฟ์โค้ช หรืออะไรอะ อาจารย์ที่ ที่ใช้สื่อสารในการทำงานอะเนาะ โอเค ในด้านความสัมพันธ์นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ต้องการปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ในอดีตที่มันรู้สึกว่ายุ่งยากอะค่ะ คุณอยากจะมีความรักที่มันเรียบง่ายสุขสมบูรณ์มากขึ้น เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณตอนนี้เริ่มมองหาความสัมพันธ์ที่มันจริงจังมากขึ้นจากในอดีต นี่คือพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ แต่ใดๆก็คือคุณก็ ถ้าถามว่าในเรื่องความรักจริงจังแค่ไหน คุณค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับพลังงานที่พร้อมนะคะ แม่หมอก็เลยมองว่าคุณไม่ได้หาความสัมพันธ์ที่มัน มันไม่ยั่งยืนแล้วแหละ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเป็นความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนมากขึ้นเนาะ เออ โอเค เดี๋ยวมาดูพลังงาน ตัวตนของคนที่คุณนึกถึงแล้วกันเนาะ พลังงานตัวตนของเธอหรือเขาคนนั้นเป็นยังไง หวังว่าไพ่จะไม่กระจายให้แม่หมอต้องไปเก็บ <laughs> เอ็นดู โอเคนะคะ แม่หมอจะสับไพ่ การสับไพ่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ อืม พลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่คุณ คุณอยากจะถามว่า เอ้ย แค่จะมาจริงจังหรือจะมาหยอกคุณเล่นเนาะ มาดูกัน อุ้ย สิบเหรียญ ไม่หยอกนะคุณ สิบถ้วย เขาจริงจังมาก โอ้ my god เขาอยู่ไกลค่ะ The Chariot อืม ใบที่สี่นี่ เป็นคนจริงจังนะคะ เจ็ด เจ็ดเหรียญ ใบที่ อ่า แปดเหรียญ อืม ใต้สำรับเป็น The Lover โอ้ย คุณที่คุณนึกถึงอะค่ะ เขาจริงจังกับคุณมากนะ อยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอาจจะเป็นคนไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นคนหน้าตาดีนะคะ อ่า คนไกลก็เช่นอยู่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัด หรืออะไรที่ต้องเดินทางมาหากันนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆเนาะ หรืออาจจะใกล้แต่ว่าไม่ค่อยได้ติดต่อสื่อสารกันเท่าไหร่เนาะ อ่า แล้วก็เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่อง แม่หมอมองเลยว่าชัดๆเลยมีความมั่นคงในเรื่องความรัก มั่นคงในเรื่องของการที่ เขาเรียกอะไรอะ ถ้ารักใครแล้วรักจริงอะ ไม่ได้มาเล่นๆนะ แล้วคนคนนี้ เขาอยากจะเป็น เขาจริงจังอะแม่หมอบอกเลยจริงๆไม่ต้องเปิดไพ่ <laughs> ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแต่อ่ะโอเคเราจะต้องเปิดไพ่ต่อนะทุกคนว่าคนคนนี้เขาสิบถ้วยสิบเหรียญกับคุณอะอยากเดินทางมาหาคุณด้วยอะ เขาจริงจังนะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบจริงจังกับในเรื่องความรักและใต้สำรับเป็น The Lover อะ เอ้ยคนที่คุณคบอยู่เขาจริงจังกับคุณมากเลยนะเออเราบอกได้แค่เนี้ย แต่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาดีกว่านะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่งเนาะไพ่ค่อนข้างจะออกมาชัดเจนแบบ ไม่มีข้อสงสัยต่อเลยอะ <laughs> จริงจังมากมายเนาะน่ารักอะอิจฉา <laughs> แม่หมออิจฉาได้ไหมอะสิบถ้วยสิบเหรียญนะคะ อ่ามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดีกว่าเขามาจริงจังกับคุณมากๆขนาดเนี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่ออืม อ่ามีสี่ถ้วย <laughs> ห้าไม้เท้า ความสัมพันธ์ เจ็ดดาบ The Sun โอเคแม่หมอจะเปิดสิบใบนะคะลักษณะความสัมพันธ์กับคุณของคุณกับเขานะคะ เออ มันเป็นหัวข้อที่แบบรักแท้หรือแค่มาหยอกเนาะแต่ว่าโอเคเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่า คนกองที่หนึ่งค่อนข้างจะจริงจังนะแม่หมอมอง The Tower โอเค อ่าเรามองว่า มีคนใดคนหนึ่งอะ พลังงานของคนเก้าไม้เท้าอะเรามองว่าเป็นคุณนะ สามเหรียญมามาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดทีเดียวแล้ว เดี๋ยวมาดูลักษณะความสัมพันธ์เนาะ อืมโอเค โอเคนะคะใต้สำรับเป็นสามไม้เท้า อ่าไพ่ที่เปิดได้ในในในลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะมีไพ่ใบแรกสี่ถ้วยไพ่ใบที่สองเป็นห้าไม้เท้าไพ่ใบที่สามเป็นเจ็ดดาบใบที่สี่เป็น The Sun ใบที่ห้าเป็น The Tower ใบที่หกเป็นเก้าไม้เท้าใบที่เจ็ดเป็น เป็นสามเหรียญใบที่แปดเป็น The Magician แล้วก็ติดกันเป็น The High Priestess นะคะแล้วก็ใบใบที่สิบเป็น Queen of Cups ใต้สำรับเป็นสามไม้เท้าเราต้องขอบอกเลยนะคะว่าคนคนนี้ค่ะเขาค่อนข้างที่จะครุ่นคิดมาดีแล้วนะคะที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณคิดแล้วคิดอีกนะคะอยากจะเข้ามาคุณแบบจริงจังนะคะเขามองว่าในอดีตอาจจะ เกิดข้อแคลงใจหรือใดๆอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาที่มันมีความยุ่งยากในความสัมพันธ์น่ะเขาได้คิดตรึกตรองมาอย่างถี่ถ้วนแล้วนะคะว่าคุณคือคนที่ดึงดูดเขาคุณคือเป็นคนที่สร้างพลังให้เขาแล้วเขาอะไม่ได้คิดมานานนะมันมีจุดจุดหนึ่งอะที่ทำให้ อาจจะมี point ไปไปอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่อ่อนโยน อ่อนโยนกับเขาอะจนเขารู้สึกว่าเอออยากจะพังกำแพงนั้นอะ คุณคุณน่ะ มันทำให้โลกของเขาสดใสอะค่ะ The Sun ก็มา คุณมีเสน่ห์ดึงดูดน่าค้นหา คุณมีความแบบอ่อนโยนใส่ใจอะมันพังทลายความรู้สึกกำแพงในหัวใจของเขาหมดเลยอะแล้วเขารู้สึกว่าเนี่ยอยากอยากละอยากจะสร้างครอบครัวจริงจังกับคุณมากๆ ไม่อยากจะรออะไรแล้ว เรามองว่าเขาค่อนข้างจะจริงจังกับคุณนะ บวกกับสามไม้เท้าคือดูคุณมาระยะหนึ่งแล้ว แล้วอยากจะ เข้ามาสานสัมพันธ์ต่อแบบจริงจังมากมายแล้วแหละ โอเคสำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ชัดเจนเลยว่า รัก รักแท้หรือแค่หยอกแม่หมอขอฟันธงนะคะว่าเขารักคุณจริงๆและ สิบเหรียญสิบสิบเหรียญสิบถ้วยอะอยากเป็นครอบครัวกับคุณมากจริงจังเบอร์แรงเลยนะคะ โอเคสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ แม่หมอไม่สงสัยอะไรเลยนะคะ เคลียร์กันไปว่ารักแท้และจริงจังมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมากันที่กองที่สองนะคะ ในหัวข้อที่ว่า รักแท้หรือแค่มาหยอกนะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สองก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้างอืมก็เปิดห้าใบนะคะ แล้วก็ได้สำหรับอีกหนึ่งใบนะคะ การทำนายการดูดวงนะคะ เป็นการดูดวงรวมนะคะ อาจจะตรงไม่ทั้งหมดนะคะ แต่ก็ให้เลือกกองที่คิดว่าตรงที่สุดเนาะโอเค แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์กันมาได้นะคะ แม่หมอใส่ไลน์ไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะอ่า มาดูกันนะคะ พลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สอง รักแท้หรือแค่หยอก อุ้ยแปดดาบนะคะ พลังงานใบแรกใบที่สองเป็น Judgment ใบที่สามเป็น The Fool ใบที่สี่เป็นเด็กถือไม้เท้า อืม ใบที่ห้าเป็น เจ็ดเหรียญใต้สำรับเป็นสิบดาบ โอเค พลังงานของคุณนะคะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน มันสิบดาบมาแล้วอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด แล้วคุณก็คุณคิดว่าแบบ เฮ้ย ถ้าความสัมพันธ์เป็นอย่างเงี้ย คุณก็อยากจะออกความ คุณได้ออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนคลุมเครือมาสักพักแล้วนะ แม่หมอมองว่า คือจากสิบดาบแปด แปดดาบ อืม แล้วก็ Judgment มา แล้วก็เป็น The Fool เออ คุณก็รู้สึกว่าตอนเนี้ย พลังงานของคุณอะคุณเริ่มเบื่อหน่าย คือเหมือนคุณเจ็บปวด คุณคิดแล้วคิดคิดอีกว่า เออ ไม่เอาละ ไม่อยากจะ หมกมุ่นกับความเจ็บปวดนี้แล้ว แม่หมอมองว่าคุณเพิ่งจะ ทะเลาะกันมาเบอร์แรง กับคุณที่คุณนึกถึงอยู่ เออ ตอนนี้คุณเริ่มไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรื่องเรื่องสร้างเนื้อสร้างตัวแหละนะคะ แม่หมอมองงั้นว่า ที่ผ่านมามันมันเจอกับความเจ็บปวดกันมาเยอะละทะเลาะกันมาเยอะมากละแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้นสักทีคุณเริ่มที่จะปล่อยวางแล้วก็ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณเริ่มไปแบบตั้งหลักปักฐานเรื่องงานเรื่องเงินแล้วแหละอ่านี่คือพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะในหัวข้อที่ว่ารักแท้หรือแค่มาหยอกเดี๋ยวเราจะดูพลังงานตัวตนของโจทย์คู่กรณีของคุณดีกว่านะคะส่วนคุณที่ใต้สำรับสิบดาบ <laughs> พลังงานตัวตนของคนคนนั้นนะคะที่คุณคิดถึงนะคะรักแท้หรือแค่มาหยอกดูพลังงานของเขาดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงนะคะ อืมโอเค เด็กถือถ้วยนะอืมก็ยังไม่ไปไหนนะ เด็กโอเค อ่าเก้าไม้เก้าไม้เท้า ใบที่สี่อืมห้าถ้วย ห้าไม้เท้าใต้สำรับเป็น สี่เหรียญแม่หมอมองว่าเขาก็อยากจะกลับมาสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับคุณนะที่เคยทะเลาะกันมาหรืออะไรอ่ะเขาอยากจะเริ่มใหม่ใน ในลักษณะเวที่ดีขึ้นเออเขาเข้าใจเขาคิดมาดีแล้วว่ามันอาจจะยากเนาะ คือแม่หมอมองว่าเรื่องที่เราทะเลาะเกิดขึ้นมันน่าจะเกิดจากความหึงหวง นะ มันมีคนใดคนหนึ่งที่ขี้หึงมากอ่ะเออแล้วก็ทะเลาะกันน่ะ ไม่เขาก็คุณน่ะ เออแล้วมันก็เกิดปัญหามากมายเลยมันทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกไม่ไม่โอเคอ่ะ อ่าพอห้าถ้วยมาละ เขาอยากกลับมา เขาจะมาจีบคุณใหม่อ่ะเออความสัมพันธ์อะไรที่แย่เขาจะปรับปรุงตัวนะ เออนี่คือพลังงานตัวตนของคนที่คุณนึกถึงนะ อ่ามาอยู่ <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าแล้วคุณจะให้โอกาสเขาไหมอ่ะเออความสัมพันธ์ของคุณกับเขาต่อจากเนี้ย คุณจะให้โอกาสเขาไหมคะชาวกองที่สองมาดูกัน อืม มาดูนะคะความสัมพันธ์ของคุณที่มีปัญหากันอะ คุณจะให้โอกาสเขาไหมเนาะ รักแท้หรือแค่มาหยอกอ่าแต่ทะเลาะกันเบอร์แรงอ่ะเออเขาจะมาขอมาเคลียร์กับคุณมาขอปรับปรุงตัวคุณจะให้โอกาสเขาไหมเนาะ มาดูดีกว่าว่าความสัมพันธ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไง The Star โอเค The Emperor ใบที่สามเป็น เออมันไม่ง่ายเลยนะเก้าไม้เท้านี่มา ทุกชุดจริงๆอ่าคนเก่าของคุณจริงๆนะคะ ทะเลาะกันไปอ่ะ The Fool อืม The World The Star The World King ถือดาบ แปดไม้เท้า The Tower อืม King ถือถ้วย ใต้สำรับเป็น หกเหรียญ อ่า แม่หมอก็อยากจะบอกว่า เขาคนนั้นของคุณจริงอ่ะ เป็นคนเก่าที่เพิ่งทะเลาะกันไปนะคะ สดๆร้อนๆคนเก่าคนเนี้ยเขาจะกลับมา กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ จะใจดีกับคุณมากขึ้น จะให้อิสระกับคุณมากขึ้นนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ จากที่แบบ แม่หมอมองเลยนะ ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะเกิดจากความหึงหวง ไม่เข้าใจกัน ความไม่เชื่อใจกัน แล้วเหมือนคุณเขาจะใจดีกับคุณมากขึ้นอ่ะ อ่า น้ำไพ่มันขึ้นมาแบบเนี้ย อะไรที่ที่จะยาก คือเขาจะปรับปรุงตัว เมื่อก่อนเขาเป็นคนที่มีอีโก้ใช่ไหม โอเค เขาจะคุยด้วยหลักเหตุผลมากยิ่งขึ้น ไม่เอาแต่อารมณ์ เพราะเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่น เป็นโลกทั้งใบของเขา เขา เขาอยากจะปรับปรุงตัว เออ ถึงมันจะยากเนาะ แล้วเขาอยากจะกลับมาคุยกับคุณนะคะ อืม เพราะฉะนั้นแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้มาหยอกๆเล่นๆหรอก อืม เขาอยากจะมามอบความรักให้คุณจริงๆ เพราะ เพราะว่าที่แม่หมอมองว่ามันไม่ใช่แค่ เรื่องมาหยอกเล่น เพราะว่าใต้สำรับอะค่ะ มันเป็นหกเหรียญเนาะ เขาอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้คุณ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณอะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ อืม เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่ทะเลาะกันมันก็ค่อนข้างที่จะเบอร์แรงเหมือนกัน เออ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็อยากจะบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเนาะ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะ ว่าถ้ายังรักอยู่ก็ลอง ถ้ามันความผิดไม่ได้ร้ายแรงอะไรอ่ะ ก็ ก็ลองไตร่ตรองดูนะ ว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ แต่ถ้าเขาก็ไม่ได้มาเล่นๆหรอกค่ะ เขาก็อยากจะมาง้อคุณจริงจังเนาะ โอเค สำหรับกองที่สอง มากันที่กองที่สามนะคะ ในหัวข้อที่ว่า รักแท้หรือแค่มาหยอก อ่า รักแท้หรือแค่หยอกเล่นนะ มาดูกัน โอเค เดี๋ยวมาดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ อ่า คลิปนี้เป็นคลิปดูรวมๆนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้ากองที่สามไม่ตรงให้ไปดูพลังงานตัวตนหรือสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในกองที่หนึ่งหรือกองที่สอง แต่ถ้าไม่ตรงสักกองก็ให้ฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี อยู่ใน description ของทุกๆคลิปนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ พลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สามมาดูกันค่ะ อืม ใบแรกหนึ่งไม้เท้านะคะ ใบที่สองเป็น Justice ใบที่สามเป็น Judgment โอเค Justice Judgment ใบที่สี่เป็น The World ใบที่ห้าเป็น เจ็ดดาบ ใต้สำรับเป็น The Magician <laughs> ขอโทษ The Magician อยากบอกเลยว่า พลังงานตัวตนของคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นชัดเจน ในการใช้ชีวิตของคุณตลอดมาที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะ คือชีวิตคุณอาจจะมีอุปสรรคอะไรเงี้ย คุณไม่เคยสงสัยเลยเนาะ คุณก็พร้อมที่จะพุ่งไปข้างหน้าค่ะ คุณมองว่าการทุ่มเทให้กับสิ่งใดๆ ด้วยความมีสติอะค่ะ มันจะสำเร็จนะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่เป็น คือเจอเล่ห์เหลี่ยมอะไรของใครเงี้ย คุณดูออก คุณบอกเลยว่า เฮ้ย เธอไม่ต้องมาหลอก มาต้องมาหยอกฉัน ฉันดูคุณออก คุณเป็นคนที่ฉลาดมาก ดูคุณออก ดูคุณเป็น เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ใครจะมาหลอกมาหยอกคุณเล่นน่ะ คุณดูออก อ่า นี่คือพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูพลังงานตัวตนของคนที่คุณนึกถึงดีกว่านะคะ ว่าเขาจะเป็นคนแบบไหน แล้วเดี๋ยวค่อยดูกันต่อว่าเขาจะแค่มาหยอกมาหลอกหรือมันเป็นรักแท้จริงๆ พลังงานตัวตนของคนที่คุณนึกถึงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรวมนะคะ ยังไงก็ดูแล้วกันว่าพลังงานตัวตนของของคุณนะคะ มันเป็นกองไหน เขาเป็นกองไหนก็ก็เลือกเอาเนาะ อย่างที่บอกว่าฟังเพื่อความบันเทิงไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าคลิปเสียงเบาก็แนะนำให้ต่อบลูทูธหรือว่าหูฟังนะคะ เพราะว่าไมค์ของตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่หมอรอไมค์ตัวใหม่อยู่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เอ้ยไม่ใช่พลังงานตัวตนของคุณ เป็นพลังงานของคนที่คุณนึกถึงเนาะ อืม เพราะว่าของคุณผ่านไปละตะกี้ ใบแรกเป็น ราชินีถือถ้วย ใบที่สองเป็น สี่ถ้วย ใบที่สาม <laughs> ใบที่สี่เป็นสี ใบที่สองเป็นสี่ถ้วยขออภัย ใบที่สามเป็น The Sun ใบที่สี่เป็น The Devil อืม ใบที่ห้า นี่ เป็นหกถ้วย แล้วก็ The Chariot แม่หมอมองเลยว่าคนเนี้ย เป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ คือเขาเป็นคนเซ็กซี่มีเสน่ห์ น่ารักสดใส นะ หน้าตาดี อาจจะอยู่ไกลจากคุณ อ่า เป็นคนที่แบบสดใส เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี power เนาะ เพราะว่าทั้ง The Devil ทั้ง The Sun มา แม่หมอบอกเลยว่า คนคนนี้เขา เขาแบบ โดดเด่นมาก โดดเด่นมากในในวงสังคมวงงานของเขา แล้วก็เขาดึงดูดคุณมากๆจริงๆ คุณคลั่งไคล้หลงไหลเขามากเลย เพราะเขามีเสน่ห์ แม่หมออาจจะมองว่าอาจจะเป็นรักเก่าของคนที่คุณเคยอาจจะห่างกันไป หรือไม่เคยคุยกันแล้วสักพักแต่มันไม่โอเค แม่หมอมองว่าคนคนนี้จะกลับมา เออ ใครเข้าข่ายบ้างเอ่ยสำหรับชาวกองที่สามอืม คน คนไกลหรือชาวต่างชาติ หรือคนที่ต้องเดินทางมาหากันต่างถิ่นต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ ต่างที่ต้องเดินทางมาหากันน่ะ แล้วเขาหน้าตาดีโดดเด่นมาก มีเสน่ห์มากๆ คุณเคยหลงใหลเขามากอะ อะ อาจจะเป็นคนเก่าของคุณที่เคยคุยกันแล้ว อืม ประมาณนี้นะคะ พลังงานตัวตนของเขา อืม มาดูกันว่าเขาจะ รักแท้หรือแค่มาหยอกคุณเล่นมา มาดูกันความสัมพันธ์ของคุณกับเขา คุณต้องเคยเจอกันแล้วแหละ หกถ้วยมาขนาดเนี้ย แม่หมอมองเนาะ คนที่คุณนึกถึง เนาะ มันไม่ใช่อะไรที่แค่เพ้อฝันนะ มันเป็นคนเก่าๆของคุณนะคะ มาดูกัน อ่า หนึ่งไม้เท้า The World แปดไม้เท้า อืม ใช่ อยู่ไกลกัน ติดต่อสื่อสารผ่านออนไลน์ อุ๊ย มาสองใบ โอเค อ่า เจ็ดดาบ ห้าถ้วย เอ้ย ขอโทษค่ะ ห้าเหรียญ เก้าไม้เท้า The Emperor The Star อืม The Hermit หนึ่งเหรียญ The Wheel of Fortune อ่ะ แม่หมอไม่อยากฟันธงว่าเป็นรักแท้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าดูจากลักษณะมันค่อนข้างที่จะเขาเป็นคนนิ่งๆเงียบๆและมีเรื่องที่ปิดบังคุณอยู่หลายๆเรื่อง เขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์เนี้ย แต่ใดๆคนทั้งคู่อะค่ะ เลิกกันไปแล้วก็ยังหมุนวนเวียนเวียนอะ อ่า เขาอาจเป็นคนไกลติดต่อผ่านกันทางโซเชียลสื่อออนไลน์ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นมาก เป็นคนดังในวงสังคมของเขาเลย แล้วคุณกับเขาค่อนข้างที่จะแบบเหมือนจบ on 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 off off อะค่ะ รักๆเลิกๆ เขาเรียกอะไร on on off off <laughs> พูดยากมาก คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองสูงอะค่ะ ฉันหล่อ ฉันเท่ ฉันสวย ฉันดูดี ฉันมีชื่อเสียงเนี่ย แล้วก็อาจจะมีในลักษณะที่มีเรื่องปิดบังคุณ แล้วก็ไม่พูด หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ คือเขาไม่ใช่คนที่เปิดเผยหรือคุยอะไรกับคุณทุกสิ่งทุกอย่างอะ อ่า แต่ว่า คุณก็ยังรู้สึกชื่นชอบเขาอยู่เนาะอืมแต่แม่หมอเขาบอกเลยว่ากองเนี้ยเป็นกองที่ยังยังไงก็ยังไม่ถึงขั้นรักแท้อืมเพราะว่าไม่มีอะไรที่มาโชว์เลยว่ามีความรักมันอยู่ในลักษณะที่เหมือนห่างๆกันไป เนาะ ก็ไม่อยากฟันธงว่ามันจะมาแค่หยอกแต่แม่หมอก็อยากจะบอกว่าเออยังไม่เจอความรักแท้จากคนที่คุณนึกถึงคนที่กองที่สามเนาะแต่แม่หมออยากจะมาขอบอกว่าเออยังไงก็อย่าไปตัดสินเขาแล้วกันว่าเขามาหลอกหรือมาแค่มาหยอกอะไรเงี้ยแม่หมออยากให้คุณใช้หลักเหตุผลความเป็นจริงเนาะไม่หลอกตัวเองความรักเป็นสิ่งสวยงามเสมอเพราะฉะนั้นจริงใจต่อกันอืมของกองที่สามก็แม่หมออยากจะให้พิจารณาเนาะด้วยหลักความเป็นจริงเนาะเพราะฉะนั้นก็แม่หมอก็ขอสรุปว่า ของกองที่สามค่อนข้างจะต้องดูกันต่อไปยังไม่ถึงขั้นรักแท้แต่มันก็ไม่ได้โชว์ว่าเขามาหลอกอะไรหรอกแต่มันอาจจะยังไม่อินกันหรือมันยังห่างกันแต่คุณทั้งสองก็ยังตัดกันไม่ขาดเพราะมี The Wheel of Fortune ใต้สำรับมันไม่มีเรื่องบังเอิญที่คุณกับเขามาเจอกันนะคะแต่ในช่วงนี้ยังไม่แสดงอะไรว่าเขาจะมาแสดงความรักแท้กับคุณแต่จะถามว่าหยอกไหมคือเขาเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะเขาก็เช็คเรตติ้งอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆของเขาเนาะแม่หมอก็พูดแค่นี้เนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ